ตะลุยหลงถิง ศาลามังกร มาเริ่มที่จุดหนึ่งซุ้มดอกเบญจมาศ
ไอเนี้ยคือของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะครับ
ที่นี่เขารวบรวมดอกเบญจมาศหลากสี หลายสายพันธุ์มากครับ ยิ่งฤดูดอกไม้ร่วง บอกเลยว่าสวยมาก เดินตรงมาอีกหน่อย จะเจอกับจุดที่ 2 ซุ้มประตูมังกร เป็นจุดถ่ายรูปสุดฮิต
คือจุดมุ่งหมายของเราที่เราต้องเดินไปนะครับ
ระหว่างทางจะมีแม่น้ำทั้งสองฝั่ง
ชมวิวโดยแบบกว้างของที่นี่นะครับ
มีเรือถีบให้เช่า 30 หยวนต่อครึ่งชั่วโมง และจุดไฮไลท์ของเราวันนี้ศาลาหลงถิงครับ เขาจะมีโชว์ด้วยนะครับ แต่ละวันและเวลาโชว์จะไม่เหมือนกันครับ วันที่ผมมาจะเป็นการเต้นระบำสวยงามมากจริงๆ ขึ้นมาชั้นบนสุดจะพบกับบัลลังก์มังกรทำด้วยไม้แกะสลักลวดลายมังกร 5 กรงเล็บ เป็นการจำลองความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิซ่งในสมัยนั้น หากมองออกไปทางทิศใต้ เชื่อกันว่าตำแหน่งของศาลาและทิศทางการวางตัวของอาคารนี้ เป็นไปตามหลักฮวงจุ้ยจักรพรรดิเพื่อรับพลังมังกรจากแม่น้ำเหลือง ด้านล่างจะมีหุ่นขี้ผึ้งจำลองเหตุการณ์จักรพรรดิซ่งเฉินจง ทรงเรียกหวังอันชือขึ้นเป็นผู้ช่วยบริหารราชการเป็นกรณีพิเศษในสมัยนั้น ที่นี่ยังมีอีกหลายจุดให้ชมเลยครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเฉพาะอุทยานหลงถิง ราคาอยู่ที่ 45 หยวนนะครับ